เรามาฝึกแก้โจทย์พิชิตเกรด 4 กันนะครับ ดูโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า ถ้านำจำนวนไก่หักออกจากเศษ2ส่วน3ของจำนวนเป็ดในฟาร์ม นี่ครับไก่ หักออกจากเศษ2ส่วน3ของจำนวนเป็ด ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับจำนวนห่าน เท่ากับจำนวนห่านนะครับในฟาร์ม ถ้าในฟาร์มมีไก่117ตัว มีห่าน401ตัว จงหาว่าในฟาร์มนี้มีเป็ด ทั้งหมดกี่ตัวนะครับเรามาดูครับผม ดูว่าโจทย์ให้อะไรเราบ้าง โจทย์บอกว่าไก่117ตัวนะครับ ไก่ มี117ตัว ห่าน มี401ตัวครับผม แล้วก็เป็ด ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ครับเราให้เป็น A ก็แล้วกันครับผม ทีนี้ในโจทย์เขาบอกว่า ไก่หักออกจากเศษ2ส่วน3ของจำนวนเป็ด เศษ2ส่วน3ของจำนวนเป็ดนั้นหมายความว่า เศษ2ส่วน3คูณด้วยจำนวนเป็ดนั่นเองครับนั่นก็คือเศษ2ส่วน3คูณ A ไก่หักออกหมายความว่า เอาจำนวนไก่มาหักออกนั่นเองครับ ลบ117นี่นะครับไก่มี117ตัว จะเท่ากับจำนวนห่าน เท่ากับจำนวนห่านก็คือ401นี่ครับ401ทีนี้ เริ่มง่ายแล้วใช่ไหมครับเราก็แก้สมการโดยการย้ายข้าง ดูนะครับ อันนี้ลบ117ย้ายไปฝั่งนู้นก็เป็น บวก117เดี๋ยวขออนุญาตขีดเส้นนะครับ ก็จะได้เศษ2ส่วน3คูณ a เท่ากับ401บวก117นะครับ ทีนี้ เราบวกดูนะครับ อันนี้ก็จะได้1บวก7ได้8 1บวก0ได้1 4บวก1ได้5ทีนี้ ดูอันนี้นะครับเศษ2ส่วน 3a นั่นหมายความว่าเศษ2ส่วน3คูณอยู่กับ a เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียน แบบนี้ก็ได้เศษ2ส่วน3คูณ a นะครับก็คือ 2a ส่วน3นั่นเอง ทีนี้เราก็จะย้ายข้าง3เนี่ยหารอยู่ย้ายมาคูณครับผม ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 2a เท่ากับ3คูณเข้าไปนะครับ3 8 24ใส่4ทด2 3 1เป็น3บวกตัวทด2เป็น5 3คูณ5ได้15ทีนี้ ต่อไปเราก็จะย้ายเลข2 2คูณอยู่กับ a ก็ย้ายไปหารนะครับ ส่วน2ฝั่งนี้ก็จะเหลือ a ตัวเดียว a เท่ากับ 1554 ส่วน 2ลองตั้งหารดูนะครับ อันนี้หารง่ายๆครับผม1 5 5 4 หาร 2 นะครับ2 7 14เศษ1ชัก5ลงมา2 7 14อีก เศษ1ชัก4ลงมา2 7 14ก็จะได้777นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เป็ดมี777ตัวนะครับ